สวัสดีท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล่าข่าวบ้านทุ่งนะครับ วันนี้ทางแอดมินมีข่าวสารมาอัปเดตมาเล่าให้ฟังนะครับ เป็นประเด็นนะครับ เรื่องคลิปพุ่มไม้นะครับ หลังจากที่วันนี้นะครับเกิดประเด็นดราม่านะครับ ที่ทางนักร้องดังนะครับก็คือ พี่เด่นชัยวงสามารถนะครับ แล้วก็ทางด้านคุณแม่บัวผันนะครับ ได้มีการทำคลิปนะครับเป็นการโปรโมทหนังนะครับ หนังคายอ้อของทางบอสโจนะครับ แต่ว่าในคลิปก็มีการเดินออกมาจากพุ่มไม้นะครับ แล้วทาง FC ของทางหมอลำสาวหรือว่าคุณพอพอนะครับ ค่อนข้างไม่พอใจ เพราะว่าทำไมถึงต้องทำคลิปเกี่ยวกับพุ่มไม้นะครับ ก็เลยเป็นประเด็นดราม่านะครับ ล่าสุดทางบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ก็ได้มีการออกมาโพสต์นะครับ เป็นการโปรโมทหนังคายอ้อเช่นกัน ซึ่งทางบอสบิ๊กโพสต์ไว้แบบนี้นะครับ ผ่านเฟซนะครับของทางคุณทิติวุฒิวารุณนะครับ แล้วก็มีการแท็กชื่อนะครับ หาทางบอสโจนะครับ ก็คือหนุ่มโจ ยมนินทร์นามวงศา สาวน้อยเพชรบ้านแพง บอสบิ๊กโพสต์ว่า สี่กันในวงผิดคายอ้อนะคะนะครับ ครูบาอาจารย์ หมอลำ ท่านสั่งสอนไว้จ้า จึกอ้า จึกอ้า ทุกโรงภาพยนตร์นะครับ ชัดเจนนะครับบอสบิ๊กเป็นการโพสต์นะครับโปรโมทนะครับหนังคายอ้อนะครับ บอกว่าอย่าทำสิ่งนี้นะกับคนในวง นั่นก็คือจุดๆๆนะครับ อย่ามีอะไรหรือว่าทำอะไรกันกับคนในวงนะครับ เดี๋ยวจะผิดคายอ้อ แต่ FC หลาย ๆ ท่านเห็นนะครับ ก็ถูกอกถูกใจนะครับ หลายคนบอกว่าสะใจมากเลย เพราะว่าอะไรนะครับ รู้แหละว่าโปรโมทหนัง แต่ว่าคุ้นๆนะ มีฉากพุ่มไม้หรือเปล่า แล้วพุ่มไม้นับไหมคะ ถือว่าผิดคายอ้อไหมคะนะครับ FC ก็มีการเข้ามาคอมเมนต์มาแซวนะครับ FC ท่านแรกนะครับคอมเมนต์บอกว่า โปรโมทหนังแหละดูออก 5555 นะครับ เลข 5 นี่เป็น 10 ตัวเลยนะครับ ถูกใจมากนะครับ FC ท่านต่อมานะครับคอมเมนต์ถามว่านะครับ ถ้ามีอะไรกันในวงผิดคายอ้อใช่ไหมครับ ก็เลยถามว่าแล้วพุ่มไม้นับหรือเปล่านะครับ FC ท่านนี้คอมเมนต์บอกว่า ใต้พุ่มไม้นับไหมคะ เรื่องนี้คุ้นๆนะนะครับ แล้วก็ FC ท่านต่อมาก็สอบถามคล้ายๆกัน แล้วพุ่มไม้ล่ะนับไหมคะ ถือว่าเป็นการผิดคายอ้อไหมคะนะครับ แล้วก็ FC อีก 2 ท่านนะครับ ท่านต่อมานะครับบอกว่า คายอ้อแตกคนทำผิดรอลงหลุมอย่างเดียวนะครับ แล้วท่านสุดท้ายนะครับคอมเมนต์นะครับ บอกว่าชอบนะครับชอบมากเลยชอบตรงจึ๊กอ้าจึ๊กอ้านี่แหละ 5555 นะครับ วันนี้ทางแอดมินก็เลยเอาข่าวสารมาอัปเดตมาเล่าให้ฟังนะครับ หลังจากที่มีประเด็นดราม่านะครับ ทางพี่เด่นชัยวงศ์สามารถแล้วก็ทางแม่บัวผันนะครับ ได้มีการทำคลิปนะครับ แล้วก็ในคลิปก็มีฉากที่เดินออกมาจากพุ่มไม้นะครับ ก็เลยทำให้ FC ของทางหมอลำสาวไม่พอใจนะครับ ล่าสุดบอสบิ๊กก็โพสต์โปรโมทหนังคายอ้อเช่นกันนะครับ ประมาณนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเล่าข่าวบ้านทุ่งด้วยนะครับ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อๆไปครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ